สวัสดีค่ะ ป้อมรถมือสองนะคะ จากร้านปฏิพัฒน์ออโต้นะคะ วันนี้เราจะมาเยี่ยมชมรถโตโยต้ายารีสนะคะ ที่ร้านเรามีสองคันนะคะ มาดูคันแรกกัน คันนี้นะคะ จะเป็นรถปี สิบแปด นะคะ ยังใหม่อยู่เลย เรามาดูทางในกันนะคะ ตัวนี้เป็นตัว G นะคะ เป็นรถปี สิบแปด ราคาอยู่ที่ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน นะคะ เป็นเกียร์ออโต้นะคะ ตัวนี้จะเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่ ตัวนี้จะเป็นตัวสมาร์ทนะคะ กดสมาร์ท กดสมาร์ท มาดูข้างหลังกันค่ะ ภายในกว้างมากค่ะ คันนี้จะเป็นรุ่น G นะคะ ลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ ติดต่อป้อมมาได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า สอง สาม ศูนย์ แปด เจ็ด เจ็ด นะคะ แอดไลน์โทรปรึกษาได้เลยค่ะ ถ้ามีเครดิตหรือไม่มีเราคุยกันได้นะคะ อาจจะทำฟรีดาวน์ได้นะคะ แอดไลน์ทักป้อมมาได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ